สวัสดีครับ ร้านสมคิดการค้าครับ วันนี้มี L3218 SP เข้าใหม่นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากครับ ยางเต็มๆนะครับ มีเวทถ่วงให้ด้วยนะครับคันนี้ ดันหน้าแล้วก็ ผานบุกเบิกนะครับ อุปกรณ์ที่ได้นะครับ ผานบุกเบิกสามารถเปลี่ยนเป็นผานพรวนได้ หรือว่าตัวตัดหญ้าได้นะครับ รถคันนี้สวยๆเลยนะครับ เดิมๆเดิมทั้งคันนะครับ ดูไม่ยากเลย เดิมๆ มาร์กเดิมน็อตเดิม ท่านใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ กล่องเครื่องมือ สามารถวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ กล่องวางพวกสลักนะครับ ประแจเลื่อนประมาณนี้ คันนี้ชั่วโมงทำงาน อยู่ที่ 300 ชั่วโมงนะครับ 300 ชั่วโมง ถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ ยางเดิมๆเลย ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาคันนี้ 345,000 บาทนะครับ ดันหน้าแล้วก็ผ่านด้านท้ายนะครับ 345,000 บาท เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องการทำงานดูครับ พร้อมใช้งานนะครับ ท่านใดกำลังมองหา L32 อยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับ เครื่องเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เครื่อง 3 สูบ 1,826 ซีซีนะครับ ตัวนี้ 1,800 ซีซีนะครับตีกลมๆ เครื่องตัวเดียวกันกับ L40 นะครับ ระบบไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหมือนรถใหม่นะครับใช้งานมาน้อย แน่นทุกจุด อันนี้ดูไม่ยากเลยนะครับ แน่นทุกจุดเลยนะครับ รับประกันความสวยนะครับ 97% ครับคันนี้ ท่านใดสนใจ L3218 SP นะครับ ติดต่อได้เลยครับผม ที่ร้านสมคิดการค้าครับ ดูไม่ยากเลยนะครับ ถ้ารถสวยนะครับ คานล่างก็สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันลูกหมากเลย ทำงานมาน้อยนะครับ ระบบไฟ ไฟส่องสว่างด้านข้างนะครับ แล้วก็คิ้วโครเมียมหล่อๆนะครับผม รุ่นใหม่ ฝั่งจับมีสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้เครื่องตัวเดียวกันกับ L4018 นะครับ แต่ใส่สเปคยางมาเล็กกว่านะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับ ราคาคันนี้จัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับ 345,000 บาท ด้านหน้าผ่านหลังครับผม สนใจติดต่อ 098-105-3971 ครับ รถสวย ๆ เลยนะครับผม 345,000 บาท สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ